ครับสวัสดีครับเพื่อนๆวันนี้ผมจะพาเพื่อนๆมาดูมะพร้าวต้นนี้นะฮะ ต้นนี้ผมเพิ่งเขียงไปประมาณสักเดือนหนึ่งนะฮะต้นนี้ เนี่ยมาให้พวกเราได้ดูกันนะครับ ทำไมเวลาเราเขียงแล้วมันเป็นอย่างนี้นะฮะ แล้ววันนี้ผมก็จะมา จะมากรีดกาบ กาบใบด้วยนะเนี่ย เพราะว่าไม่ได้กรีดมาประมาณเดือนหนึ่งแล้วมันจะเป็นลักษณะอย่างนี้ เดี๋ยวต้นมะพร้าวทรงอย่างนี้มันจะไม่สวยนะฮะถ้าเราไม่กรีดมัน เนี่ยเรามาดูนี่นะเราจะสังเกตดูนะฮะ ต้นมะพร้าวต้นไหนที่เรา เขียงมาแล้วเนี่ยเนี่ยใบมันจะเป็นอย่างเงี้ย นะฮะสังเกตนะเนี่ยใบเป็นอย่างเงี้ยเพราะว่าเราตัด ผมตัดนี่เลย นี่นะผมตัดนี่เลย เขียงตรงนี้ เห็นละ เดี๋ยววันนี้ผมจะมาเก็บความเรียบร้อยตรงนี้นะเนี่ยเราจะมาสังเกตดู เอาเอาออกแล้วนะ นะ เนี่ย เนี่ย เอาออกไปเลยนะเนี่ย นะ เสร็จแล้วตรงนี้ เนี่ยตรงนี้เราก็กรีดออกเลยนะ เห็นมองเห็นไหมเนี่ย ออกเลย อย่าปล่อยไว้นะ ปล่อยไว้ก็ ทำให้ต้นมะพร้าวตัวนี้มันไม่สวย เพราะว่ามัน เหมือนมันจะแย่งอาหารประมาณนั้นแหละ เนี่ย เนี่ยเรากรีดตัดออกเลย เนี่ยตรงนี้นะ เอาออกเลย นี่นะเอาออกเลยนะ ตรงนี้เราจะตัดสุดนะฮะ สุดตรงโคนนี่เลยไม่ได้นะเดี๋ยวมันหัก เพราะว่าตรงนี้มันอ่อนจะสังเกตดูนะฮะมันอ่อนเนี่ย เราก็เอาแค่นี้พอ เอาพอประมาณนะพอประมาณ นะแค่นี้พอ ตรงนี้ก็ตัดลงมานิดนึง ตรงนี้นะ เนี่ย เนี่ยนะเอาให้ประมาณนี้ ที่เราทำอย่างนี้เพราะว่าให้มันค้ำตรงนี้นะค้ำยอดนี้ ถ้าเราตัดติดโคนตรงนี้นะมันจะหักเลยนะ เสร็จแล้วตรงนี้ก็กรีดกาบใบตรงนี้ ต้องมีดคมๆนะฮะแล้วก็มือเบาๆเนี่ยอย่าทำแรง เนี่ยเราสังเกตมาเนี่ย เนี่ยใบมะพร้าวตัวนี้เนี่ย มดนะเนี่ยมดมันชอบมากัดกิน น้ำเลี้ยงมันตรงนี้ แล้วทำให้ใบเป็นตำหนิมีตำหนิตรงนี้ เป็นตำหนินะ เนี่ยด้านนี้เรามาดูด้านนี้ นี่นะ ด้านนี้เรากรีดออกเลยเหมือนกัน นี่นะ กรีดออกเลยอ่า พอเราออกเสร็จเราดัดใบมันด้วยนะดัดมันนิดนึงนะ อย่าแรงนะมันหักนะ เนี่ยค่อยๆพอเนี่ยอยู่ประมาณนี้ เนี่ย ทำแรงเดี๋ยวจะหักเอา อ่าเราค่อยๆ เนี่ยประมาณนี้นะ เนี่ย เสร็จแล้ว ก็ไว้มันแข็งแรงสักพักหนึ่ง แล้วค่อยมากรีดนี่ทิ้งเลย เนี่ย เห็นไหม อันนี้อย่าไปอย่าไปเอาออกนะเนี่ย โอ้ยหักแล้ว เนี่ยมันจะได้อยู่เป็นเพื่อนกันโอ้หักหมดเลยนะเนี่ย เนี่ยมันชอบนะฮะ เนี่ย โอ้หักแล้ว เดี๋ยวต้องหาอะไรมามัดไว้ก่อน ครับสำหรับต้นนี้ก็แค่นี้ก่อนนะฮะต้นนี้ ครับคลิปนี้ก็ไว้แค่นี้ก่อนนะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ผมด้วยนะฮะ ไว้เจอกันคลิปหน้า ขอบคุณสำหรับ เอฟ ซี ที่ติดตามนะฮะครับขอบคุณครับ